วัสดีครับขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่องธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอเทคนิคครับการล้างกระปุกพลาสติกอะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นกระปุกนี้ครับก็เป็นกระปุกที่ใส่พริกมานะครับเป็นพริกเผานะครับก็จะมีน้ำมันเต็มเลยนะครับ ถ้าเราจะทิ้งนะครับก็จะทำให้เกิดเป็นขยะนะครับ เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ครับด้วยวิธีการล้างแบบง่ายๆนะครับแล้วส่วนนี้ก็เป็น กระปุกพลาสติกอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราซื้อมาใส่ของได้นะครับ วิธีการนะครับเราก็จะ ใช้ เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ ถ้าเราจะล้างนะครับล้างยังไงก็ไม่ออกง่ายนะครับก็ใส่น้ำยาล้างจานเข้าไปนะครับ จากนั้น ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ เราคือไม่ต้องไปขัดนะครับถ้าเราขัดก็ ความมันของน้ำมันก็จะติดอยู่นะครับ แล้วก็เขย่าไปเลยนะครับ ก็ใช้เวลาเขย่าไม่นานนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า ฝาเขาปิดไม่ค่อยอยู่นะครับ เราเขย่าไปนะครับ เรามาเปิดดูกันนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าสะอาดนะครับเดี๋ยวล้างน้ำ นี่ครับจากที่สกปรกครับก่อนหน้านี้ครับเราใช้วิธีนี้ครับง่ายๆนะครับ ก็สะอาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง กระปุกนี้นะครับ เราก็จะ ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าคราบ น้ำมันนะครับ ใส่น้ำยาล้างจานลงไป ตามด้วยเกลือนะครับ นี่ครับ ก็ทำขั้นตอนเดิมนะครับ ครับโดยเราไม่ต้องไปใช้ ฟองน้ำเรา ขัดล้างนะครับเราใช้วิธีนี้ครับจบเลยครับทีเดียวนะครับ คราบมันก็จะไม่หลงเหลือไว้เลยนะครับ ถ้าเราล้างด้วยน้ำยาล้างจานอย่างเดียวนะครับคราบมันก็จะติดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่า สะอาดหมดจดคราบมันไม่ติดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อแม่บ้านทุกๆท่านนะครับหรือทุกๆท่านเลยนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ